สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั่นก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะจะได้นำไปปรับใช้หรือส่วนใดที่ต้องระมัดระวังก็จะได้รอบคอบให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะต้องดูแลในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะในระยะนี้มีเกณฑ์ที่อารมณ์ค่อนข้างจะหงุดหงิดง่ายแปรปรวนง่ายนะคะซึ่งการหงุดหงิดง่ายตรงนี้มันอาจจะดูเป็นประเด็นเล็กแต่พอมันบ่อยครั้งเข้าคนรอบข้างเขาก็จะมองคุณไม่ดีได้นะและมันก็จะทำให้ปัญหาลุกลามใหญ่โตได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกเจอกับปัญหาอะไรก็ตามอย่าพยายาม ใจร้อนจนเกินไปต้องใจเย็นๆต้องมีสติและอย่าพยายามใช้คนกลางไปไกล่เกลี่ยค่ะถ้าทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับใครตัวคุณเองต้องไปพูดคุยเองตัวคุณเองต้องไปเจรจาเองจะขอโทษขอโพยหรือไปอธิบายอะไรก็แล้วแต่ไปเองจะดีที่สุดอย่าใช้ตัวกลางเพราะบางทีการสื่อสารอาจจะผิดพลาดหรือเพี้ยนไปนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะข่าวดีของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะมีคนช่วยเหลือเสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานและเงินอย่างที่สมัยบอกไปนะคะถ้าในแง่มุมของการงานนั้นเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างลูกน้องบริวารก็จะให้การ support ต่อชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินสามารถหยิบยืมจากครอบครัวจากเพื่อนจากญาติพี่น้องคุณได้เช่นกันรวมไปถึงการกู้ธนาคารหรือว่ากู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในระยะครึ่งเดือนแรกนี้จะมีการคิดถึงโปรเจกต์ใหม่ๆ จะมีการคิดถึงแผนการทำงานใหม่ จะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนแผนอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณยังไม่ชิน เพราะมันเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นาน หรือคุณอาจจะเจอกับคนใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่เข้ามาต้องเจอกับหัวหน้าใหม่ มันทำให้คุณต้องมีการปรับตัวเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในระยะครึ่งเดือนแรกนี้ต้องกระตือรือร้นนะต้อง active นะคะ จะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะ และประการต่อมานะ เป็น เป็นช่วงที่ผลงานของคุณอาจจะถูกก๊อปปี้หรืออาจจะถูกลอกเลียนแบบได้ ใครมีไอเดียอะไรเจ๋งๆนะคะ ชาวพิจิก อย่าพยายามเปิดเผยมากถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม บางครั้งคุณคิดอะไรได้ คิดไอเดียอะไรเจ๋งๆออกคุณเล่าให้เพื่อนฟังทันที ปรากฏว่าเพื่อนลอกเลียนแบบ หรือว่าเอาเครดิตไปใส่ที่เพื่อนเลย เอ่อ เพื่อนเขาเอาเครดิตไปใส่ที่ตัวเขาเลย โดยที่ไม่ได้ให้เครดิตคุณเลย แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในระยะนี้ดูเนี่ยดูแลในเรื่องของผลงาน ดูแลในเรื่องของกิจการที่คุณทำให้ดีด้วยนะคะ ประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเหตุที่จะต้องทำให้คุณตัดสินใจแบบกระทันหัน ซึ่งการตัดสินใจตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานและเงินบางครั้งต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานใหม่ แต่ต้องอาศัยเงินเข้าช่วย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องมีเงินเข้ามาช่วยทำให้คุณต้องคิดหนักว่า เอ๊ะ จะเปลี่ยนไหม มันต้องลงทุนเท่านี้นะ เอ๊ะ จะทำแบบนี้ดีไหม ไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะข้องเกี่ยวกันระหว่างงานและเงิน ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกต้องตัดสินใจแบบเร่งด่วนนั่นเองค่ะ สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนก็คือจะตัดสินใจอะไรแบบเร่งด่วนก็ตาม คุณต้องพยายามคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งนั้น นึกถึงทางดีที เอ่อ นึกถึงข้อดีข้อเสีย นึกถึงทางหนีทีไล่นะคะ ว่าข้อดีมีอะไรบ้าง ข้อเสียมีอะไรบ้าง แล้วเราจะรับมืออย่างไร แผนสำรองต้องมีนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก อย่าเพียงเพราะว่ามีคนมาบอกว่าเลือกแบบนี้เลย ตัดสินใจแบบนี้เลย แล้วคุณก็ตามน้ำเขาไป แบบนี้ไม่เอานะคะ ต้องคิดเอง วิเคราะห์เองให้ดีที่สุด หรือปรึกษากันกับคนรัก คู่รักแบบนี้ก็ได้นะคะ ข้ามมาที่เรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ เป็นช่วงที่คุณและคู่ต้องคุยกันให้เยอะต้องคุยกันให้มาก อย่ามีความลับต่อกัน ให้พยายามมีเวลาเติมความหวานให้กันนะคะ แล้วความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะยืดยาว ชาวลัคนาราศีพิจิกบางทีเก็บสะสมค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆคุณปล่อยผ่านค่ะ เวลาทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันนะนะ ปล่อยผ่าน เอาเรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก ทะเลาะกันแค่นี้อ่ะโอเคยอมก็ได้ แต่ถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆ แล้วจะทนไม่ไหวเกิดการฟิลขาดหรือระบายอารมณ์ออกมา มันก็อาจจะลุกลามและบานปลายได้ง่ายนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงอยากจะฝากชาวลัคนาราศีพิจิกว่ามีอะไรเราก็หันหน้าเข้าหากัน หันหน้าคุยกันก็จะดีที่สุดนั่นเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากจะฝากไว้คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ในระยะครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายค่ะ แต่ข่าวดีคือดาวพระพฤหัสเป็นราชาโชค คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับหมอดีหมอเก่ง ใครที่ต้องผ่าตัดผ่าเจาะนะคะ ก็จะได้รับการรักษาได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ถือว่าไม่ต้องกังวลใจนะคะในเรื่องของสุขภาพนะ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือความความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ ก็จะเบาใจและโล่งใจได้เช่นกันค่ะ ประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ใครที่จะเดินทางไกล หรือเดินทางระยะใกล้ก็ตามนะคะ อย่าชะล่าใจเช็ครถเช็คราสักหน่อยค่ะ ดูน้ำมันดูเบรกดูล้อลมยางอะไรให้ดีนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสี่ยงอันตรายนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดจะเดินทางโดยเรือก็ดูด้วยว่ามีเสื้อชูชีพไหมนะ ท่านใดที่อยากจะเสริมดวงชะตานะคะ ให้ตัวเองมีโชคมีลาภหรือความสำเร็จราบรื่น ก็ขอแนะนำว่าให้ทำบุญตักบาตรบ่อยๆนะคะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำค่ะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะ การทำบุญทำทานไม่จำเป็นว่าจะต้องทำกับทางวัดอย่างเดียว สมัยเคยย้ำไปในหลายๆคลิปนะคะ ว่าสามารถที่จะทำกับมูลนิธิโรงพยาบาลเพื่อนบ้านโรงเรียนได้หมดเลยค่ะ แม้แต่กระทั่งสัตว์ต่างๆนะหมาจรจัดแมวจรจัดก็ว่ากันไปทำได้ค่ะนะคะ จะเป็นการเสริมสิริมงคลนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ